โรงเรียนเดชอุดม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ประวัติความเป็นมาของโรงเรียน โรงเรียนเดชอุดม ตั้งอยู่ที่เลขที่ 377 หมู่ที่ 19 ตำบลเมืองเดช อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี บนเนื้อที่ 42 ไร่เศษ โรงเรียนเดชอุดม โดดเด่นทางด้านวิชาการ โดยเฉพาะการแข่งขันศิลปหัตถกรรม ทั้งทีม กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สังคมศึกษา นาฏศิลป์ต่างๆ ที่ถ่ายทอดออกมาได้อย่างดีเยี่ยม ข้อมูลบุคลากรของโรงเรียนและข้อมูลนักเรียน บุคลากรโรงเรียนเดชอุดม ผู้บริหาร 4 คน ข้าราชการครู 165 คน พนักงานราชการ 8 คน เจ้าหน้าที่ประจำสำนักงาน 19 คน ลูกจ้างประจำ 4 คน ลูกจ้างชั่วคราว 20 คน รวมนักเรียนชายระดับมัธยมต้น 664 คน รวมนักเรียนหญิงระดับชั้นมัธยมต้น 1,074 คน รวมนักเรียนชายมัธยมปลาย 474 คน รวมนักเรียนหญิงระดับชั้นมัธยมปลาย 1,214 คน มีทั้งหมด 90 ห้องเรียน รวมนักเรียนทั้งหมด 3,426 คน ผู้อำนวยการโรงเรียนเดชอุดม ดร.บุญธรรม กล้าหาญ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคคล นายทองสอน โพสี รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไป นายชัยวัฒน์ แสงทอง รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงบประมาณ นายพุทธิธร บุญสุข
โครงสร้างการบริหารงาน กลุ่มงานวิชาการโรงเรียนเดชอุดม ผู้อำนวยการโรงเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารวิชาการ หัวหน้ากลุ่มบริหารวิชาการ งานสำนักงานวิชาการ งานสำนักงานสำนักวิชาการห้องสมุด งานส่งเสริมชุมชน งานกลุ่มสาระการเรียนรู้ งานสเต็มศึกษา หลักสูตรและการสอน งานนิเทศการศึกษา งานคัดเลือกหนังสือแบบเรียนเพื่อใช้ในสถานศึกษา งานห้องเรียนพิเศษ งานโรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง งานวัดผลและประเมินผล งานแนะแนว งานพัฒนาและใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา งานระบบเครือข่ายและการพัฒนาเครือข่ายเทคโนโลยี งานพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา งานวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา งานระบบประกันคุณภาพภายในและมาตรฐานการศึกษา งานทะเบียนนักเรียน งานโรงเรียนมาตรฐานสากล งานโรงเรียนพฤกษศาสตร์ แผนผังบริเวณโรงเรียน แสดงพื้นที่โดยรอบโรงเรียนเดชอุดม ระบบการบริหารจัดการในโรงเรียน ใช้ระบบการบริหารจัดการแบบเดชอุดมโมเดล ระบบการจัดการศึกษา โครงสร้างของโรงเรียน การบริหารงานงบประมาณ กลุ่มบริหารวิชาการ โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการพัฒนาสื่ออุปกรณ์ โครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ กลุ่มบริหารงานทั่วไป โครงการปรับปรุงห้องสภานักเรียน โครงการปรับปรุงและพัฒนาห้องพักครูและบุคลากรเวรรักษาการ โครงการเช่าโปรแกรม STUMIS งานระบบดูแล โครงการสมาคมศิษย์เก่า กลุ่มบริหารงานงบประมาณ งานแผนงาน งานบริหารพัสดุและสินทรัพย์ งานบริหารการเงินและบัญชี งานธนาคารโรงเรียน งานยานพาหนะ กลุ่มบริหารงานบุคคล งานสำนักงานบริหารงานบุคคล งานพัฒนาบุคลากร งานส่งเสริมวินัย งานส่งเสริมสร้างประสิทธิภาพในเวลาปฏิบัติราชการ ประเด็นบริบทชุมชน ข้อมูลพื้นฐานชุมชน บ้านแดนเกษม หมู่ที่ 12 บ้านแดนเกษม ตำบลเมืองเดช อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี รหัสไปรษณีย์ 34160 สถานที่สำคัญ โบราณสถาน และโบราณวัตถุ ปราสาททองหลาง ร่องรอยอารยธรรมขอม ตั้งอยู่ที่บ้านท่าโพสี ตำบลท่าโพสี อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี มีลักษณะเป็นปรางก่อด้วยอิฐสามหลัง ตั้งเรียงบนฐานศิลาแลงเดียวกัน ในแนวทิศเหนือ ใต้ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ปรางตรงกลางมีขนาดใหญ่กว่าปรางอีกทั้งสองข้าง มีคูน้ำล้อมรอบ โดยเว้นเป็นช่องทางเข้าด้านออก ห่างประมาณ 100 เมตร ถัดไปทางทิศตะวันออก มีอ่างเก็บน้ำโบราณขนาดใหญ่ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้างประมาณ 380 เมตร ยาวประมาณ 420 เมตร ซึ่งยังเห็นขอบคันดินได้อย่างชัดเจน จากรูปแบบสถาปัตยกรรมสันนิษฐานได้ว่ามีอายุในราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึงพุทธศตวรรษที่ 17 เทียบได้กับศิลปะเขมรแบบปาปวนในพุทธศักราช 1550 ถึงพุทธศักราช 1620 ร่วมสมัยกับปราสาทบ้านเบญ ปราสาทแห่งนี้แสดงถึงอิทธิพลอาณาจักรขอมในด้านการเมืองการปกครองและศาสนาที่พบในบริเวณจังหวัดอุบลราชธานี
วัดป่าไทรงาม วัดสาขาที่ 10 ของวัดหนองป่าพง ตั้งอยู่ที่ ตำบลเมืองเดช อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี เป็นวัดที่เงียบสงบ บรรยากาศเหมาะกับการภาวนา อีกทั้งที่นี่ยังเป็นวัดสาขาของวัดหนองป่าพงอีกด้วย ซึ่งก็เป็นวัดที่สอดคล้องกับแนวทางปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงปู่ชาสุภัทโท เน้นจำวัด รักษาศีลให้บริสุทธิ์ และการปฏิบัติเจริญสติภาวนาในชีวิตประจำวัน รวมถึงการวางรากฐานไว้ขององค์หลวงปู่ชา
บุคคลสำคัญของชุมชน พระรัตโนภาสวิมล ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี เจ้าอาวาสวัดแสงเกษม ตำบลเมืองเดช อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี
ชุมชนทำเทียนพรรษาอำเภอเดชอุดม จะร่วมกันทำต้นเทียนพรรษาเข้าร่วมงานประจำปีของจังหวัดอุบลราชธานีทุกปี ส่วนใหญ่จะเป็นเทียนพรรษาประเภทแกะสลัก จัดทำกันที่วัดเมืองเดช โดยการสนับสนุนของอำเภอเดชอุดม เพื่ออนุรักษ์สืบสานงานประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานี
งานประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่ วันแรก กำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านนำข้าวเปลือกที่ประชาชนในพื้นที่อำเภอเดชอุดมร่วมทำบุญมารวมกัน ณ ลานหน้าพระพุทธรัตนมุนีศรีเมืองเดช จำนวนทั้งสิ้น 100,000 กิโลกรัม วันที่ 2 ทุกหมู่บ้านนำข้าวเหนียวสุกจำนวนหมู่บ้านละ 3 กิโลกรัม รวมทั้งสิ้นจำนวน 1,200 กิโลกรัม มารวมกันเพื่อจัดทำข้าวจี่ยักษ์บรรลือโลก พิธีเจริญพระพุทธมนต์ พิธีเปิดงานข้าวพันธุ์ดี ข้าวจี่ยักษ์บรรลือโลก อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี 2564 ประกวดข้าวจี่ยักษ์ ประกวดธิดาข้าวจี่ การแสดงจากหมอลำพื้นบ้านค่ะ วันสุดท้าย พิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 100 รูป และทอดถวายข้าวเปลือกที่ได้จากบุญกุ้มข้าวใหญ่จำนวนทั้งสิ้น 100,000 กิโลกรัม
ชุมชนเทียนหอมเดชอุดม กลุ่มผลิตภัณฑ์เทียนหอมเดชอุดม นอกจากจะเป็นแหล่งผลิตและสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์เทียนหอมแล้ว ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับชุมชน โดยการถ่ายทอดความรู้วิธีการทำผลิตภัณฑ์เทียนหอมให้กับเด็กและเยาวชนในท้องถิ่น และรับสอนสำหรับผู้ที่ต้องการนำไปต่อยอดเพื่อประกอบอาชีพอีกด้วย ชุมชนท่องเที่ยวบ้านโนนสวรรค์ ผลิตสินค้าต่างๆ มากมาย เช่น ผ้าไหม ผ้าซิ่น ผ้าพันคอ ผ้าขาวม้า พวงกุญแจ ยาสีฟัน กระเป๋าผ้า น้ำพริก เสื่อ ข้าวเกรียบเห็ดสมุนไพร เห็ดนางฟ้าสด ขนมนางเล็ด ข้าวกล้องงอกแบบชงดื่ม และข้าวกล้องงอกหอมมะลิ ผู้จัดทำ นายมงคล ศรีสังขาร สาขาวิชาภาษาไทย นางสาวอลิชา จันทวี สาขาวิชาภาษาไทย นางสาวปานไพลิน ลาธุลี สาขาวิชาสังคมศึกษา นางสาวชฎาวรรณ เนตรวงศ์ สาขาวิชาสังคมศึกษา เสนอ ศูนย์ประสานงานการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี